สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อถ้าพูดได้เขาอยากบอกคุณว่า คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คุณกับเขาเคยอยู่กินกันมาแล้วหรือเปล่า คืออาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้นะ แต่ว่าคือมันขึ้น10ถ้วยอะ มันขึ้น10ถ้วย แล้ว อาจจะมีหลายๆคนในที่นี้นะคะ ที่ เคยคบหาแบบอยู่กินกันมาแล้ว เหมือนแบบฉันสามีภรรยา บางคนเคยแต่งงานกันมาแล้ว บางคนเคยมีลูกด้วยกันมาแล้ว แล้วความสัมพันธ์มันเหมือนจบลงหรือไปกันไม่รอดมีปัญหากัน เขาสูญเสียครอบครัวอันเป็นที่รักของเขาไป เขาสูญเสีย คนที่ ดีกับเขามากๆ คนที่รักเขา คนที่จริงใจกับเขาไป แล้วเขาก็เสียใจมากๆ คือมันเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลัน ทุกอย่างมันกระทันหัน มัน เหมือน รักกันมาอยู่ดีๆ แล้วมันก็เกิด การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณสองคนยังไม่ได้แต่งงานกัน หรือยังไม่ได้อยู่กินกัน มันก็น่าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบคบหากันมาแบบ สักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะ มันไม่ใช่คนที่เพิ่งคุยกันนะ ดูแล้ว ไม่ใช่คนที่แบบเพิ่งรู้จัก เพิ่งคุย หรือแค่แบบ เพิ่งเจอกันแค่ไม่กี่เดือน กำลังเรียนรู้ทำความรู้จักกันอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่พลังงานนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูแล้วคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ตรง เพราะว่าคุณเพิ่งรู้จักเขาได้แค่แบบเดือน2เดือนเอง ยังอยู่ในช่วงทำความรู้จักกันอยู่เลย ยังเป็นคนคุย ยังไม่ได้แบบสนิทสนมอะไรกันมากมายเลย แค่ชอบๆกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า แต่ถ้าคุณกับคนของคุณอะ คบกันมา พักใหญ่ๆแล้วคือในฐานะคนรักน่ะ ฐานะคนที่พิเศษกว่าคนอื่นๆไม่ว่าจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็ตาม เพราะว่ามันขึ้น10ถ้วยขึ้น Queen of Cup อย่างเงี้ย มันต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างยาวนานและรู้จักกันค่อนข้างดีพอนะคะคือเคยผ่านอะไรด้วยกันมามากมายแล้วมีความสุขมีความทุกข์ร่วมกันมาแล้ว โดยเฉพาะคนที่เคยอยู่ด้วยกันอยู่กินกัน จะแต่งงานหรือไม่แต่งงานจะเข้าพิธีจดทะเบียนไหม ก็แล้วแต่ บางคนอาจจะแบบยังไม่ได้แต่งงานบางคนยังไม่ได้จดทะเบียน แค่อยู่ด้วยกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีความแบบ เหมือนอยู่กินกันแล้วอะเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วหรือไม่ก็ คบหากันมานานแล้วพอสมควรนะคะแล้วเขาอะ ก็เหมือนอยากคุยกับคุณนะ แล้วมันก็ตรงกับหัวข้อนี้หัวข้อวันนี้เลยเขาเหมือนอยากสื่อสารอยากพูดคุยอะไรกับคุณบางอย่างอะแต่ก็แบบกล้าๆกลัวๆไม่กล้าเพราะว่า ตัวเขาตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาคิดถึงเรื่องราวความสุขเก่าๆที่เคยมีกับคุณน่ะ แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกผิด เขาเสียใจ เขาเสียใจที่เขาสูญเสียความรักดีๆไป เขากำลังเจ็บปวด กำลังทุกข์ทรมานอยู่ในตอนนี้ อยากคุยก็คุยไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมถึงคุยไม่ได้ คุณบล็อกเขาหรอหรือว่าถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาก็เป็นตัวเขาเองอะที่แบบ รู้สึกละอายแก่ใจอะเพราะมันมีไพ่5ถ้วยขึ้นมาเนี่ยเหมือนคนที่กำลังนึกถึง ความผิดเก่าๆในอดีตนึกถึงความผิดพลาดเก่าๆในอดีตแล้วแบบยัง move on ไม่ได้ ยังคงเสียใจยังคง ไม่กล้าสู้หน้าคุณอะไรแบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็เจ็บปวดอยู่คนเดียวนะคะอ่ะอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมของเขานะ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณเข้าเขา ของคุณก็มาดูกันนะคะว่าเขาคนเนี้ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ถ้าเขาพูดได้เขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ อยากเริ่มต้นใหม่แบบนับศูนย์เรามา เริ่มกันใหม่แล้วลืมเรื่องราวทุกอย่างในอดีต ลืมเรื่องความผิดพลาด ลืมเรื่องความเจ็บปวดทุกอย่างในอดีต ลบมันทิ้งไปหมดเลยได้ไหม แล้วมานับหนึ่งใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ เขาอยากให้มันเป็นอย่างนั้น แล้วเขาอะ ครั้งเนี้ยคืออยากคบหาอยากเปิดใจแบบจริงจัง คือเขา ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่น ค่อนข้างที่จะตั้งใจมากๆเลยนะ เป็นความปรารถนาที่ค่อนข้างแรงกล้าค่ะ จะพูดยังไงดี คือมันเหมือนกับตอนเนี้ย เป็น ถ้าตัวเขาอะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องการในชีวิต เรื่องเนี้ย เรื่องที่อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอะ ก็เป็นหนึ่งในความปรารถนาของเขาที่แบบอยู่อันดับต้นๆเลย เหมือนเป็นแบบ ใจความหลักของเขาเลยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็อยากจะบอกคุณว่าตอนเนี้ยเขายังไม่ได้มีใครนะ คือ ก็อาจจะมีคนผ่านเข้ามา แต่ก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปยังไม่ได้จริงจังอะไรกับใคร เพราะคนที่เขาอยากจริงจังด้วยก็คือคุณ เขาก็อยากมีรักที่จริงจังสักทีนะ อยากจะหยุดอยู่ที่ใครสักคน อยากจะคบหาแบบเปิดเผยจริงจัง และเขาก็อยากให้คนคนนั้นเป็นคุณ ถ้าคุณคิดว่า ถ้าคุณอยากรู้ว่า ตอนนี้เขามีคนอื่นอยู่ไหม ไม่มี เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่มีใครนะคะ ถ้าจะมีคนเข้ามาคุยอาจจะมีบ้าง แต่ ไม่ได้จริงจังอะ คือหมายถึงตัวเขาอะไม่ได้จริงจังกับใคร ไม่ได้คิดจะคบหา ไม่ได้คิดจะสานต่อ ไม่ได้คิดจะแบบ อยู่ยาวอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามีคนเข้ามาคุยอะเขาก็คุยได้ ก็ไม่ได้แบบปิดกั้น แต่ก็ไม่ได้สนใจใคร อารมณ์นั้น ไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ ไม่ได้ชอบใคร ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะ ว่างั้นเถอะ เหมือนแบบ ออกไปแฮงเอาท์เจอคนนู้นคนนี้ อ่ะ ดื่มกัน แล้วก็แยกย้ายจบ อะไรอย่างเงี้ย ชนแก้ว ทักทาย พูดคุย แล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน บ้านใครบ้านมัน จบ ประมาณนี้ อารมณ์นั้นคือไม่ได้สานต่ออะค่ะ อันนั้นยกตัวอย่างให้ฟังนะ คือเขาอาจจะไม่ต้องแบบไปกินเหล้าไปแฮงเอาท์อะไรก็ได้ ก็อาจจะเจอแบบในที่ทำงาน มีคนเข้ามาคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย มาทักทาย มาพูดคุย เขาก็คุย แต่ก็แบบ ก็แค่นั้น อารมณ์นั้น โห เห็นไหม <chuckles> เขาอยากจะกลับมาทำให้มันถูกต้องอะค่ะ เขารู้ว่า ในอดีตอะมันมีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไง เขารู้ว่าเขาเคยทำอะไรผิดไปบ้าง เหมือนคนที่สำนึกแล้วอะตั้งแต่ต้นที่ผู้อ่านอ่านพลังงานของเขาอะเหมือนเขาสำนึกผิดแล้ว เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ทั้งดีแล้วก็ที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาก็เจ็บปวด เขาก็เสียใจ ถ้าเขาทำผิดกับคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกผิดมากๆ แล้วถึงขั้นกับไม่กล้าสู้หน้าคุณ ทั้งๆที่อยากคุยอยากทักมา แต่ก็ คนที่มีความผิดติดตัวเนาะ แล้ว ด้วยความที่สำนึกผิดด้วยอะ ลองสังเกตดูนะ บางคนน่ะ ถ้าไม่สำนึกผิด ถ้าไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดอะ เขาจะกล้าทักมาแบบไม่ละอายใจสักเท่าไหร่อะค่ะ ทั้งๆที่ตอนไปเนี่ยก็ทำกับเราไว้เจ็บแสบ แต่อยู่ดีๆก็ทักมาแบบอยากเจอมาหาหน่อยสิอะไรเงี้ย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย คำขอโทษสักคำก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้ เขารู้สึกผิดไง ถ้าเขาจะกลับมาผู้อ่านว่าเขาจะต้องมีการขอโทษขอโพยคุณก่อน ก่อนที่จะแบบจะเริ่มเข้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีทักทายมาแบบพูดคุยเป็นยังไงสบายดีไหม แล้วก็เข้าเรื่องขอโทษ แล้วก็ต้องเคลียร์เรื่องปัญหา เคลียร์ประเด็นอะไรกับคุณก่อน ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยขอโทษเรื่องอะไร หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกผิดแค่ไหน รู้สึกคิดถึงคุณแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆก็แบบอยากเจออะเธอออกมาเจอกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคนที่ไม่สำนึกผิดเลยอย่างนั้น ไม่ใช่ แต่คนเนี้ยเขารู้แล้วว่าเขาทำอะไรผิดนะคะ แล้วเขาอ่ะก็อยากจะกลับมาทำให้มันถูกต้อง เขาอยากจะซ่อมแซมในส่วนที่มันแตกหัก ในส่วนที่มันพังทลาย ในส่วนที่มันเสียหายไปในเรื่องของความรู้สึกของคุณกับเขาอ่ะนะคะ แล้วครั้งเนี้ยกลับมาก็คือเหมือนตัดสินใจแน่วแน่แล้วอ่ะ อยากชัดเจนนะคะ อยากทำให้มันถูกต้อง อยากทำให้มันชัดเจน อยากมีความรักที่มั่นคง อยากมีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนที่จริงจัง กับคุณ ถ้าใครที่แบบคบกันมานาน ไปไหนมาไหนด้วยกันไปเที่ยวกัน บางคนอาจจะแบบมีความสัมพันธ์กันแล้ว มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว แต่ เขายังไม่ให้สถานะคุณ ยัง ตอบไม่ได้ว่าเราเป็นอะไรกัน คุณถามไปกี่ครั้งก็บ่ายเบี่ยง ยังไม่ยอมบอกว่าเราเป็นแฟนกัน หรือยังไม่ยอมคบแบบเปิดตัว ครั้งเนี้ย ช่วงที่ห่างกันไปอะค่ะ เหมือนเขาไปคิดแล้ว แล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้ากลับมาครั้งเนี้ย เขาจะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ คือเขาจะมาให้เกียรติกับคุณ เขาจะทำให้มันถูกต้อง ถ้าเขาไม่เคยบอกกับคุณ ถ้าเขาไม่เคยพูด ไม่เคยบอกความรู้สึกในใจของเขากับคุณ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับเขานะ คุณเนี่ย เป็นคนที่มีแรงดึงดูดมากๆ แล้วเป็นคนที่เขาอะไม่สามารถที่จะละสายตาจากคุณ หรือว่าคุณมีแรงกระตุ้นเขาอะทำให้เขารู้สึกอยากอยู่ใกล้ ทำให้เขารู้สึกสนใจ ทำให้เขามีความต้องการ มีความปรารถนาในตัวคุณ ค่อนข้างมากเลยทีเดียว แล้วคุณก็สามารถทำให้เขารู้สึกอยากจะจริงจังได้ ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่เคยคิดในเรื่องของการคบหากับใครแบบจริงจัง ว่าเรื่องของการสร้างครอบครัว เรื่องของการคบกับคนนี้แล้วจบอยู่แค่นี้ก็คือ settle down เลย ไม่หาคนอื่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เคยคิด ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบเนี้ย แต่เขารู้สึกกับคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้ได้ และเขาไม่ ผู้อ่านว่าเขาไม่ได้บอกคุณ ไม่เคยบอกคุณ เพราะเขาก็ไม่ได้อยากจะเปิดเผยให้คุณรู้ คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนหลงตัวเอง เป็นคนที่แบบไม่ยอมใคร แต่เขาอะ จริงๆแล้วลึกๆในใจเขา เขาค่อนข้างยอมคุณนะ หรืออาจจะบอกได้ว่าเขายอมคุณมากกว่าคนอื่นๆ มากกว่าคนอื่นๆที่ผ่านมาในชีวิตของเขา หรือที่เขาเคยพบเคยเจอ เขายอมรับว่ามีหลายเรื่องที่เขาไม่ได้บอกคุณ เขาอยากจะขอโอกาสคุณนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกคุณที่สุดก็คืออยากขอโอกาสอีกสักครั้ง ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ เขาจะปรับปรุงตัว จะปรับเปลี่ยน จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะพยายามทำให้ดีที่สุด เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อคุณ เพื่อขอให้มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับคุณ และขอให้ได้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ไม่อยากจะสูญเสียคุณไปอีก นี่แหละนะคะ ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ไหนขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อย มีอะไรอยากจะบอกคุณไหม เผื่อว่า มีแนวโน้มว่าจะติดต่อมาเมื่อไหร่อะไรยังไง นี่ดูสิ forgiveness นี่ไงเขาอยากจะขอโทษจริงๆนะ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขาอะ Ask your angel compromise โอเค ก็คุณก็ลองคิดดูดีๆนะคะ ทบทวนดูดีๆ ว่าคุณอยากจะให้อภัยเขาไหม แต่เขาอยากจะขออภัย อยากจะขอโทษคุณ อยากให้คุณยกโทษให้เขา อยากปรับความเข้าใจกับคุณ ประนีประนอมอ่ะ ขอประนีประนอม เขารู้แหละว่าคุณน่าจะโกรธเขามาก คือผู้อ่านไม่รู้หรอกนะว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้บ้าง ร้ายแรงแค่ไหน แต่ก็คงเยอะอยู่เหมือนกันนะ เท่าที่ดู เพราะว่าเหมือนเขาอ่ะค่อนข้างจะยอมรับว่าถึงคุณไม่ให้อภัยเขาแบบ 100% ก็ขอให้อย่างน้อยเนี่ย ให้โอกาสเขาได้แก้ตัว ได้ปรับปรุงตัว คุณไม่ต้องให้อภัยเขาทันทีก็ได้ แต่ขอโอกาสให้เขาได้แสดงให้คุณเห็นได้ไหมว่าเขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณจริงๆนะ เนี่ยมันคือการประนีประนอมอะค่ะ แบบ ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องให้อภัยฉันตอนนี้ก็ได้ แต่ขอโอกาสให้ฉันได้ทำอะไรเพื่อเธอบ้าง ได้แก้ตัวอีกสักครั้งได้ไหม อะไรแบบเนี้ย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ผู้อ่านอยากรู้ว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ และคิดว่าหลายๆคนก็อยากรู้ <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ดูเพิ่มอีกแล้วกัน เขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่อะ อีกนานแค่ไหน เขาดูแบบยังไม่กล้า เนี่ยเขาอยากจะง้อคุณอะ แต่เขาไม่กล้า ติดต่อมาแน่ๆนะคะ แน่ๆ 6 วัน 8 วัน 4 อาทิตย์ ประมาณเนี้ย 6 วัน 8 วัน 4 อาทิตย์ นานสุดก็น่าจะประมาณ4 เดือน อยู่ในช่วงนี้นะคะ คือเร็วสุดเนี่ยก็6 วันแหละ ภายใน1 อาทิตย์เนี้ย แต่มันก็ยังมีความไม่แน่นอนตรงที่ว่าเขาดูลังเล เขาดูกลัว เพราะเขามีความผิดติดตัว แล้วเขาก็รู้สึกผิดกับคุณมากๆอ่ะ มันเหมือนคนที่ไม่กล้าสู้หน้าค่ะ มันก็เลยต้องใช้เวลา แล้วเหมือนเขาก็กำลังดูทิศทางลมด้วยมั้ง เพราะตอนแรกที่เปิดได้ไพ่Page of Swords เนี้ย มันเหมือนคนที่กำลังแบบจดจดจ้องจ้องกำลังแบบหาช่องทางหาโอกาสจะติดต่ออยู่ แต่ก็ไม่กล้าสักทีด้วยความที่แบบ ตัวเรามีความผิดติดตัวอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันก็อาจจะติดประเด็นนี้ แต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจเขาด้วย เขาจะ กล้ามากแค่ไหน เขาจะพยายาม เขาจะให้อภัยตัวเองได้ไหม ก่อนที่เขาจะมาขอให้คุณให้อภัยเขาอะ เขาต้อง ให้อภัยตัวเขาเองให้ได้ก่อนไง นั่นแหละ มันก็เลยอาจจะมีพลังงานบางคนนะคะ ที่อาจจะต้องกินเวลายาวนานไปแบบ ถึง4 เดือนอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้น อ่ะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ